สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักกันค่ะ ความรักของคนโสดและคนมีคู่แล้วในช่วงเดือนกุมภาพันธ์65 นี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ พื้นฐานแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงค่ะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็รักอิสระ เพราะฉะนั้นคู่ครองคนรักที่เหมาะสม จะต้องเป็นคนที่ไม่จำกัดสิทธิเสรีภาพของคุณให้เกียรติซึ่งกันและกัน พร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมคุณในทุกๆด้าน มีรูปแบบการใช้ชีวิตที่มันสอดคล้องกันนะคะ จึงจะทำให้ความรักของคุณเนี่ย เป็นความรักที่เริ่มต้นแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จไปได้ไกล ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชคค่ะ มาตรฐานคุณสูงมากในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ คู่ครองคนรักที่เหมาะสมสำหรับคุณเนี่ยจะต้องดีพร้อมดีพอนะคะ มีความ perfect ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทอง รูปร่างหน้าตาบุคลิกลักษณะนิสัยนะคะ รูปแบบการใช้ชีวิต หรือทัศนคติที่ไปด้วยกันได้ดีค่ะ เทพเสาร์นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยค่ะอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักมาแล้วนะคะ อย่างน้อย2ครั้งทำให้ตัวคุณเนี่ยค่ะมีความวิตกกังวล หรือเริ่มต้นความรักได้ยาก เพราะว่าเคยผิดหวังเสียใจมาก่อน แต่ตัวคุณเองอะค่ะเป็นคนที่รักใครรักจริง คาดหวังความรักที่ซื่อสัตย์จริงใจ มีพื้นฐานความรักที่มั่นคง ตัวคุณเองเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็คาดหวังคู่รักที่จะมาสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความมั่นคง ฐานะทรัพย์สินเงินทอง หน้าที่การงานหลักฐานบ้านช่อง คุณไม่ได้คาดหวังความรักแบบ เขาเรียกว่า คุณไม่ได้คาดหวังความรักที่มันผิวเผิน หวานแหวว คบหากันระยะสั้นมาแล้วก็ไป คุณไม่ได้ต้องการความรักแบบนั้น แต่คุณต้องการความรักที่ สร้างความมั่นคงร่วมกันในอนาคต เพื่อชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวที่ประสบความสำเร็จ มีความอุดมสมบูรณ์ในรูปแบบของการใช้ชีวิต มีฐานะทรัพย์สินเงินทองที่มั่งคั่งร่ำรวยร่วมกันคุณคาดหวังแบบนั้นเลยค่ะสำหรับคนโสดนะคะ แล้วก็ในชุดนี้นะคะ ด้วยความที่คุณตั้งมาตรฐานไว้สูงเนี่ยค่ะมันเป็นตัวคัดกรองคนที่ไม่ใช่เหลือแต่คนที่ใช่ ทำให้ความรักของคุณเนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เพียงแต่ว่ามันอาจจะใช้ระยะเวลา ยาวนานกว่าคนอื่นเพราะว่ามาตรฐานของคุณสูงมากถึงมากที่สุดแต่มันก็ทำให้โอกาสที่จะผิดพลาดเนี่ยค่ะมันน้อยลงมาเพราะว่าตัวคุณเองอะค่ะเหมือนกับว่า ตั้งเป้าไว้แล้วอะค่ะมีเป้าหมายที่ชัดเจนคู่ครองคนรักที่เหมาะสมสำหรับคุณจะต้องเป็นรูปแบบนี้แล้วมันจะตอบโจทย์ในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความสุขในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ที่ประสบความสำเร็จในอนาคตมีโอกาสที่จะได้เจอ คู่ที่ใช่นะคะมีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่ะในการคัดกรองนะคะแต่ก็ไม่เกินจริงค่ะที่ความรักของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จไพ่พระพิฆเนศขึ้นเป็นใบแรกนะคะก็มีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจจริงๆค่ะ สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะณปัจจุบันนี้นะคะความโชคดีของคุณคือการได้เจอคู่ที่ดีค่ะ การได้เจอคู่ที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันโดยตรงในเรื่องของหลักฐานบ้านช่องความมั่นคงทรัพย์สินเงินทองคือถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแบกรับภาระหนักในชุดนี้คุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็แล้วแต่คุณจะไม่ได้เหนื่อยคนเดียวค่ะ คุณจะมีคู่ที่ดีค่ะคู่ที่มีความซื่อสัตย์จริงใจมีความรักที่มั่นคงพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกันค่ะส่งเสริมซึ่งกันและกันให้ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองค่ะในเรื่องของรูปแบบการใช้ชีวิตที่มีความอุดมสมบูรณ์ ในชุดนี้จะเป็นเรื่องของความสุขที่มาพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์ค่ะเป็นความสุขที่มาพร้อมกับความมั่นคงแต่ตรงนี้เป็นดวงภาพรวมนะคะถ้าคู่ไหนที่ศีลไม่เสมอกันหรือว่ามีความคิดที่ขัดแย้งกันนะคะมีความคิดที่มันขัดแย้งกันหรือทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ก็จะบอกเลยว่ามันก็จะส่งผลในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นนะคะคือถ้าเป็นคู่กันแล้วอะค่ะก็คือถ้าเรารู้สึกว่าเราเลือกแล้วเป็นความรักที่มั่นคงแล้วเนี่ยค่ะปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะถ้าไม่มีเรื่องของมือที่3เข้ามานะ ไม่มีเรื่องของความรักที่มันผิดศีลธรรมไม่มีเรื่องของมือที่3เข้ามาเนี่ยค่ะมันจะเป็นความหมายในทางด้านบวกค่ะเป็นความรักที่มั่นคงเป็นคู่ที่ส่งเสริมเป็นคู่ที่นำมาซึ่งความสุขความสำเร็จและความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านค่ะขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะมีความสุขสมหวังสมปรารถนาในเรื่องของความรักขอให้ได้เจอคู่ที่ดีคู่ที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันแล้วก็มีความรักที่มั่นคงอย่างที่คุณต้องการค่ะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหน ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทักมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้นะคะ ก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปที่ดีๆเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมยานค่ะ ไพ่พรหมยานพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ